สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 4 กันยายน ปี 68 นะครับ นี่ก็เช้าวันพฤหัสนะครับเนาะเช้าชุ่มฉ่ำฝนตกนะครับเนาะ ก็ขับรถกับเรือก็ระมัดระวังครับเนาะฝนตกถนนลื่น ก็วันนี้ก็จะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ FC ทางช่องเป็นแนวทางเหมือนเดิมครับเนาะเช้า ขอฮานอยนะครับเนาะมีให้ทุกวันครับเนาะ ฮานอยบ่าวสามก็ย้ำมาเป็นฮานอยรวมนะครับเนาะมี FC ทักไลน์มาส่วนตัวมาครับนะว่า ฮานอยกี่โมงแอด คนก็ไม่ค่อยได้ฟังครับเนาะ ฮานอยรวมนะครับตั้งแต่5 โมงถึง1 ทุ่ม ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคครับเนาะ ก็อย่างเมื่อวานเป็นต้นครับเนาะเมื่อวาน ก็ รอบ4 โมงครับเนาะรอบ4 โมงเย็น3ตัวแตกไปเลยครับเนาะ213เต็มๆเลย ชุดเน้นเลยนะครับเนาะ213บอกสามให้แนวทางไป231ครับเนาะเข้าชุดเน้นเลยเป็นตัว กลับครับเนาะหลักร้อยถูกเนาะหลักสิบหน่วยสลับกัน3ตัวแตกครับเนาะ ก็ไม่มีโชคกันไปนะครับเนาะ ก็สามารถเน้นที่5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับเนาะออกรอบอื่นแสดงว่าไม่มีโชควันหน้าเราก็ว่ากันใหม่ หรือใครจะไปจัดมาแล้วกัน4 โมงก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับเนาะไม่ว่ากัน แต่ให้เน้นไปที่รอบนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาทำบุญที่วัดนะครับเนาะแล้วก็แวะให้อาหารปลาอาหารนกนะครับเนาะก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวครับเนาะก็ได้แนวทางผู้เรียนในตัวเหมือนเดิมนะครับเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะเป็นไปไม่ได้ครับเนาะถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเนาะ ถ้าให้ถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้ครับเนาะถูกผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ก็บอกซ้ำลงแนวทางให้เป็นผู้ให้แนวทางเท่านั้นนะครับ การตัดสินใจลงทุนหรือว่าการเสี่ยงโชคอยู่ที่ FC ครับเนาะ ไม่มีใครสามารถบังคับท่านได้นะครับเนาะอยู่ที่ท่านทั้งนั้นเลยจะลงทุนไม่ลงทุนจะชมเฉยๆก็แล้วแต่นะครับเนาะ บ่าวสามเป็นผู้ให้แนวทางเท่านั้น ไม่มีใครบังคับได้นะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันก่อนอื่นก็ดูผลก่อนครับเนาะเมื่อวาน รอบ5 โมงนะครับ2ตัวล่างก็25 3ตัวบนก็284นะครับเนาะ25กับ284 25ก็ได้เป็นเองหนึ่งครับเนาะเป็นตัวกลับ284ไม่มีครับเนาะ284แต่อย่างเมื่อวานก็เสียดายครับรอบ4 โมง213น่าจะมาออกรอบ5 โมงหรือ6 โมงก็ได้ครับเนาะ พี่เขาใจร้อนไปออกรอบ4 โมงก็อดกันไปนะครับ3ตัวแตกเลย ก็ยังดีครับเนาะรอบ5 โมงเราได้2552ตัวกลับไปนะครับเนาะ ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็21 3ตัวบนก็033นะครับ21กับ033เลขเบิ้ลนะครับเนาะ21เราก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะตัวกลับนะครับเนาะก็โชคดีไปนะครับเนาะใน2เด้งเราชนะ2รอบเลย แต่033เสียดายมากครับเนาะเสียดายมาก ถ้าพี่เขาไม่เบิ้ลไม่รอดแน่นอนค่อนข้างมั่นใจไม่น่ารอด เราดักไว้ตั้ง31 32 34พี่เขาออกตรงกลางฟันหล่อนะครับเนาะ พี่เขาออก33เฉยเลยนะครับเนาะ31 32 34พี่เขาออกตรงกลางแป๊ะเลยซะแน่นอนมาก ถ้าพี่เขาไม่เบิ้ลไม่รอดครับเนาะเต็มๆแน่นอนแต่พี่เขาเบิ้ลก็ อดไปนะครับเนาะพี่เขาใจร้ายพี่เขาเบิ้ลนะครับเนาะ ก็มาที่รอบ1 ทุ่มนะครับ รอบ VIP ครับเนาะ2ตัวล่าง90 3ตัวบนก็99เนาะเบิ้ล2รอบซ้อนเลย แน่นอนมากถ้าเรียกเบิ้ลจบเกมนะครับเนาะจบเกมเลยถ้าเบิ้ล ตัวใครตัวมันนะครับเนาะตัวใครตัวมันเลย ก็ไม่มีครับเนาะไม่มี90 99อะไรเราไม่มีครับเนาะ9ไม่มีสักตัวเลย ก็เมื่อวานได้เป็น2เด้งครับเนาะ โชคดีไป วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่ครับเนาะลุ้นกันใหม่สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ก็สะดวกจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบ ถ้าใครจดไม่ทันก็อย่างที่เคยเขาบอกไว้นะครับเนาะขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลยครับสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะคนสะดวกแคป คนสะดวกจดก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็วันนี้เด่น5เด่น1นะครับจับคู่ก็1 2 1 4 1 7 5 1 5 4 5 7 7 2 7 4ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น5เด่น1จับคู่1 2 1 4 1 7 5 1 5 4 5 7 7 2 7 4นะครับ8คู่ ก็ให้เน้นไปที่57 51แล้วก็17นะครับ57 51 17เน้นใน3คู่นี้นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้ ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับมีลุ้น4ชุดเหมือนเดิมชุด3ตัว วันนี้ก็มี4 5 7 4 5 1 4 1 7 4 7 2นะครับ4ชุด4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่4 5 7 4 5 1 4 1 7นะครับเน้นใน3ชุดนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้ครับเนาะทั้งชุด3ตัวชุด2ตัวนะครับเนาะ จัดไปนะครับเนาะ วันนี้วัน พฤหัสแล้วเร็วนะครับเนาะแป๊บเดียวอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเร็วมากเลยในความรู้สึกบ่าวสารคามนะครับเนาะ ทำไมมันเร็วขนาดนี้ แป๊บเดียวนี่ก็เดือน9แล้วเนาะ อีก4เดือนโดยประมาณก็สิ้นปีแล้ว เร็วมากครับเร็วมากไม่รู้จะรีบไปไหนเห็นปฏิทินตกใจครับเราเห็นปฏิทินแล้ว ใครคิดจะทำอะไรก็รีบทำนะครับเนาะเวลาเร็วมากเลย ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับเนาะถ่ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้ เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ วันนี้ก็มี57 51 17นะครับ เป็นตัวเน้นนะครับ3คู่นี้ชอบที่สุดในวันนี้ ถ้าชอบบนบ่าวสารคามก็จัดไปครับเนาะแต่ถ้าชอบบนบ่าวสารคามชอบ54มากกว่าชอบ72มากกว่าก็จัดไปครับเนาะ12ก็ออกบ่อยก็จัดไปครับเนาะ12เป็นตัวออกเมื่อวานครับเนาะ12เป็นตัวออกเมื่อวานเลย แต่วันนี้มันได้ก็ต้องเอามาครับเนาะตัดทิ้งไม่ได้ครับเนาะตัดทิ้งไม่ได้ เพราะว่าฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านครับเนาะออกแล้วออกได้อีกนะครับเนาะฮานอย บางวันออก2รอบยังมีครับเนาะตัวเดียว ฮานอยออกแต่พืชแต่พือครับเนาะไม่เหมือนอย่างอื่นครับเนาะ ไม่เหมือนรัฐบาลไทยครับเนาะ รัฐบาลไทยก็ปีนี้ก็เพิ่งเห็นนะครับเนาะออกเอาตัวเดิมมาออกเพิ่งเห็นนะครับ แต่โดยภาพรวมออกตัวเก่าแล้วขีดทิ้งได้เลยเห็นว่านานมากครับจะเห็นมาออกตัวเดิม ก็ประมาณนี้ อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนเฮงๆรวยๆเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ